โอ้โหกำลังใจมาเลยค่ะ เสียงปรบมือคือกำลังใจนะคะ
Five, four,
Three, two,
โอ้โหยอดเยี่ยมขอกำลังใจด้วยค่ะ ดิฉันว่าเข้ามาจากดาวดวงใดสักดวงหนึ่ง ดูซิว่าเขาจะลุกขึ้นยังไง โอ้โห ใครชอบขอกำลังใจด้วยเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ
ผมไม่ได้ชักลอกขึ้น
โอ้โห จบไปแล้วนะคะ
ว้าว
อาจารย์อาร์ตเราอยากจะสัมภาษณ์นะคะ หมอเพื่อนขาแต่เห็นเมื่อสักครู่นี้แล้วขอเวลาให้อาจารย์อาร์ตเขาหายใจนิดนึงค่ะ
อ๋อ ค่ะ สักเฮือกสองเฮือกนะคะ
ตอนนี้อาจารย์อาร์ตเนี่ยเขาเปิดสอนด้วยนะคะหมอเพื่อน
โอ้ ถ้าถ้าเพื่อนอยากเต้นนี่เพื่อน
เราเราสองคนไปเรียนด้วยป่ะ
ไปไปได้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
รับไหมคะ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ หมอเพื่อนอายุเท่าไหร่คะ
เอ๊ะ อุ้นงั้นสิบสองเลยแล้วกันนะคะพี่ดา
อ๋อค่ะค่ะ รับไหมคะ ยี่สิบสอง กับ สิบสอง โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆ
โอ
อาจารย์อาร์ตนะคะถ้าท่านใดที่สนใจจะให้ลูกหลานไปเรียนการฝึกเต้นแบบนี้
้ สามารถ ติดต่อได้ที่ไหนคะทราบ
ข้างเวทีเลยค่ะ
โอ้โห
อาจารย์อาร์ตจะอยู่กับเราและโชว์อีกรอบเนี่ยประมาณสามทุ่ม
มาเลยนะคะ นี่มีมีเด็กกว่านี้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อนี่นี่
มีค่ะ
basic basic นะคะเอ่อ
อ่านี่แค่ออเดิร์ฟค่ะ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟค่ะ
ใช่ เดี๋ยวมีชุดใหญ่กว่านี้จัดเต็มนะคะ
อ่า
ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์อาร์ตค่ะ
อ่า
อาจารย์อาร์ตหรือวิริยะอ่อนจันทร์นะคะ
อ่าค่ะ
จาก Thailand Got Talent ปี สองพันสิบเอ็ด เอาล่ะ เราต้องเคลียร์พื้นที่